นี่ตรงนี้ โอ้ข้าวโอ๊ต
มันไม่แบบ ไม่ใช่แบบไทย คือแบบใช้ธรรมชาติ
ดูกัน เอาไม่หรอก
เป็นบูธ
ไป
ปั่นปั่น
เป็นนมโอ๊ต
นม
ชิมได้นะคะ
อ่ะชิมชิม
เออพอหนึ่งพอหนึ่งชั้นจี
โอเค
นี่ใครอ่ะ
อันนี้เป็นอะไร
พี่เบียร์
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อน อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวจากชบาโคโค่จะมีน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำมะพร้าวสมูทตี้ส่วนตัวนี้เป็นนมโอ๊ตค่ะ นมโอ๊ตเดี๋ยวหนูขออนุญาตกดให้ได้ไหม
ได้
หรือเฉพาะพี่ กุ้ง
พอดีไอ้ตัวนี้มันมีปัญหาตัวมันจะ
อันเนี้ยครับ
น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันเนี้ยครับ
อันนี้เป็นนมโอ๊ตค่ะ นมโอ๊ตจะมี ห้ารสชาติเลย มี original มีช็อกโกแลต มีบาริสต้า สตรอเบอรี่ แล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์
original นะครับ
ได้เลย
โอ้จากชบาโคโค่
original ค่ะ
original ครับผม
ลูกค้าชิมได้ทุกรสนะ
โอเค เดี๋ยวกลับมาชิมใหม่
ค่ะ
ศูนย์วิชาชีพกาแฟ ตรงไหนครับเนี่ย นี่สมาคมบาริสต้า จะมาป่ะกระทรวงการคั่วจะมาไหมเนี่ย โอ้ เนี่ย <laughs> คนเยอะจัง โอ้ โยอ่ะอ่ะขอโทษครับ โอ้ กาแฟ โย จ้าจ้า โอ้แพงกว่าเนี่ย นั่นมิสเตอร์เฟส อันนี้ก็ต้องกินซะละ อ่ะ มันคืออะไรครับเนี่ย
นมวัวค่ะตัวนี้
นมวัวอ๋อมิสเตอร์บีทอ่ะ โอ้นมวัวโอ้ กินไหมมิสเตอร์บีท
ชิมได้นะคะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> แล้วช็อกโกแลตนี่แท่งเท่าไหร่อะครับ
แท่งบาร์ใหญ่ร้อยเก้าสิบค่ะบาร์เล็กเก้าสิบบาท
วันละเก้าสิบบาทอ๋อ
อันนี้จะมีโปรเป็นของ
โอเค
peanut butter นะคะ
อ๋อหนึ่งฟรีหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ช็อกโกแลตจากทางภาคเหนือ
อืม อ่ะขอบคุณครับโอ้มิสเตอร์บีทโอเค มิสเตอร์บีทนะ อืม <laughs> โอ้ อุ๊ย อันเนี้ยมี มีเฮติแก้วเล็กด้วย เฮติแก้วเล็ก <laughs> กาดโกโก้อ๋อกาดโกโก้ สันติพาณิชย์โอ้ อย่างงานคล้ายๆที่จิมใน ของเมืองทองอ่ะงานไทเฟกเออคล้ายๆไทเฟกน้ำมะนาวคั้นสด มันดูดีกว่า น้ำมะนาว
แช่แข็งชิมได้นะคะ
อ๋อโอเคครับ มานีมะนาว อืม อ้าว main stage คืออะไรครับเนี่ย โอ้มีอะไรเนี่ย mini stage นี่ เอฟ เอช ที Thailand Layer Cake ซื้อสามแถมหนึ่ง Layer Toast โอ้ Electrolyte Solid Burger โอเค นี่ไง <laughs> ขายน้ำหวานนะ ถ่ายรูปไปหน่อยสิ ไมเนอร์ด้วย นี่อ่ะโคบิวอ่ะ อืม แพทย์แผนไทย โอ้ โอ้ มินิแม็ก มินิแม็ก สามพันสองพัน ทำไมมัน ตัวนี้ดีกว่าเท่าไหร่ สามพันเก้าโอเค นี่ โอ้ ลองบีด ลองบีด นะกาแฟลองบีด เอ๊ะ ไม่เคย มีทำกาแฟ ขอชิมหน่อยครับ เอาคั่วกลางเข้ม
คั่วกลางเข้มนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้ใส่นมหรือไม่ใส่นมดีคะ
เอาใส่นมอะครับ ไม่ โอ้เขามีมีกาแฟแล้วจากน้ำหวาน นี่มาแล้ว โอ้ ว้าว ลองบีดทำกาแฟแล้วครับผม
คั่วเข้มใส่นมไหมคะ
อืม อืม
ตัวนี้ที่ลูกค้าชิมจะมาจากแม่ฮ่องสอนนะคะปางคามค่ะ ตัวนี้ที่ลูกค้าชิมตัวนี้คั่วเข้มจะมาจาก ชุมพรนะคะ
อันนี้มันคือเป็นแบบพวกคีโตป่ะ
อ่า
อันนี้ที่แบบว่าเราคั่วเสร็จแล้ว
อ่ะเปรี้ยว
เสร็จแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้บด
แล้วถึงยังไม่ได้บด
ใช่
แต่ก็จะไม่ต้อง
ใช่ค่ะต้องบดก่อน
อืม
อ่ารสชาติเดียวกัน
เปรี้ยว
หรือว่าอาจจะมีแบบ
อืม อืม ไม่เปรี้ยวดีฮะ ขอบคุณครับ ลองบีบนะ ฮะ มีนิ้วชี้แล้วเนี่ยลองบีดเรา เยอะไปหน่อยเนี่ย นี่
คิว อาร์ code ขวามือของทุกท่านได้เลยนะคะเข้าไปถูกใจ Facebook ค่ะ Barista Association of Thailand ได้เลยนะคะ
โอ้ บาริสต้า top ร้อยโอ
ห้รือง่ายกว่านั้นค่ะ ถ่ายภาพนะคะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
หรือว่าคลิปวิดีโอก็ได้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีแชมป์สองสมัยค่ะ ในการมาทำลาเต้อาร์ตให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
โอ้
ถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ลง Facebook ติด Hashtag Barista Association of Thailand ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสมาคมบาริสต้านะคะ ด้านบนเลยค่ะ backdrop นะคะ ตรงนี้เลย Barista Association of Thailand เนาะติด
ใช่
hashtag ให้เรานิดนึงโพสต์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ โชว์หน้าที่ท่านโพสต์ค่ะและแลกรับได้เลยนะคะตอนนี้ขออนุญาตนะคะเปิดสาธารณะให้เรานิดนึงเนาะวันนี้เป็นกำลังใจค่ะ
อ้าว
ให้กับแชมเปี้ยนของเราสองสมัยนะคะรวมไปถึงทางสมาคมบาริสต้าไทยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะมาลองชิมชบาโคโค่รวมไปถึงฟู้ดเมดนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนนะคะมาจากทางฟู้ดเมดค่ะ
อะไรครับ
เป็นนมโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวยังไงโชว์ก่อนได้เลยนะคะ
เป็นรูปอะไรครับเนี่ย รูปใบไม้ธรรมดาเหรอเนี่ย
แล้วก็รับนะคะเป็นลาเต้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีทางด้านของกาแฟที่เรียกได้ว่าเป็นกาแฟพันธุ์ไทยได้รับรางวัลในการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สิบ อันดับค่ะมาให้ค่ะโพสต์ลง Facebook
จ้าจ้า
หรือ Instagram ก็ได้เป็น
อืม
Hashtag Barista Association of Thailand ใคร
โอ้นี่มันปั่น
สะกดไม่ถูกนะคะด้านบนเลยค่ะนี่ที่อยู่
นี่ก็มา
นะคะ ค่ะโชว์แล้วก็แลกรับลาเต้อาร์ตได้เลย
นี่ไง Post Bank เกี่ยวกับ พี โอ เอส อ่า Post Bank โอ้ว้าว โอ้นี่ คีนนอน กินนอนเหรอ ไม่ใช่กินคีนอนคีนอนนี่ โอ้ หุ่นดินสอ ฮะ ใคร สลีปสลีปปี้โฮเวอร์ โอ้กระเป๋ากระเป๋า
ส่งข้อความมาได้ไหม อ่าโอเคส่งข้อความมาแล้วกันพอดีพี่อยู่ข้างนอกไม่สะดวกจด โอเคครับครับเดี๋ยวพี่โอนให้ครับไทยพาณิชย์เนอะครับขอบคุณมาก
ไม่มีที่นอนด้วยเจสสิก้า ซาต้าสลิปสลิปปี้มีป่ะสลิปปี้โอ้ช้อนส้อมโอ้ว้าวโอ้ Select Showcase นี่ว้าวโอ้ว้าว <laughs> โอ้ ชุดเครื่องครัวจานชามโอ้ โอ้ห้องนี้ดิ โอ้จานชามจ้ะ ยักษ์มีที่นอนด้วยอ่ะ เดี๋ยวเส้นสองไงเดี๋ยวค่อยไปเดินดู เส้นนี้ก่อน โอ้ไดร์เป่าผม มา น้ำแข็งนิวตัน โอ้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเชฟอะไรมา โอ้ นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ลูกค้ากินดีครับลูกค้าบอกว่าเออขอสั่งเพิ่มค่ะ อยากเอา
อ่ะโทษครับ
ขนม จีบกุ้งละกัน แต่ว่าเรานึ่งของหวานอยู่อะโดยทั่วไปแล้วถ้าเรานึ่งนึ่งบนซึ้งนะครับ เราคงไม่สามารถทำได้เนอะเพราะว่า
ซึ้งซึ้ง ทาโก้แพ็ค
มันเป็นระบบปิดที่เราใช้ไอน้ำจากด้านล่างนะครับ
โอ้
แล้วใส่ในในซึ้ง ไอน้ำเนี่ยจะวนเวียนอยู่ในซึ้งตลอดเวลา
ตามใจอ่ะ
ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยกลิ่นมันอาจจะติดกันนะครับ แต่สำหรับเราเนี่ยครับไม่ครับไม่ติดกันแน่นอนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โทษนะครับพี่นัน
ชิมไหมชิมไหม ไม่ชิมเราชิม
ในเตาในตู้เย็นมีขนมจีบไหมครับ
อืม อันนี้คืออะไรครับผม
อ่าเราขายเตาอบค่ะ
อ๋อ
ไม่มีเหรอไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเราไปขายก็ได้
โอเค ได้ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ขนมจีบเราได้ เอ่ออันตรธานหายไป แต่ว่าไม่เป็นไร
อ้าว
เราจะทำการ
ขอโทษครับ อ่ะไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
อันนะจุมมา
<laughs> เครื่องซักผ้า โอ้ เครื่องซักผ้านะครับผม ไปอาจุมาก็มา <laughs> อ้าว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่น้ำซุปจิ้มแจ่วโอ้ เฮ้ย นี่ นี่มันรูทเบียร์ โอ้ โอ้ น่ะอะไรนี้ครีมนม ว้าวว้าวแป้งโรตี แป้งนานนะ โอ้ อ้าว แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ บิ๊ก ซุปเปอร์ฟู้ด ไป วูฟโฟเรียโอ้ นี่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  โอ้ ดักเป็ดโอ้ ครับ ครับผมครับผม นี่เลยครับผม ไม่เป็นไรครับ นี่คือเป็ดนั่นเอง อุ๊ย ตบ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  ไหน ไหนดูสิมาดูครับชึบ แหม โอ้ย อืม อืม นี่ไงติ่มซำ โอ้เนื้อ อือหือ
เดี๋ยวมานะคะ
มาครับ น้ำอ้อย อ้าวเคลอ่ะ มาครับผมไปครับ โอ้วาย กลับมา
เอามาทำเป็นลูกชง
อะไรครับ
ร้อยกรัมเจ็ดร้อยบาท
เข้าไปเวลากินผักยากเหลือเกิน ฉันให้เธอชิมเธอกิน
กี่แก้วก็ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไปลอง
ก็กินง่ายดีนะเคลปกติกินยากนะเนี่ย
มันมีแต่ง ใช่ค่ะ ตัวนี้ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล
เป็นหญ้าหวาน
แต่งกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว ใช่ค่ะมันก็จะกินง่ายขึ้นถ้าเคลตัวเขาเองมันกินยาก เขียว
ว้าวว้าวว้าว
ค่ะหนึ่งต่อห้าค่ะไซรัปหนึ่ง น้ำเปล่า
ยกระดับเครื่องดื่มให้พิเศษกว่าเดิม โอ้โห เอส ดับเบิลยู นี่ โอ้ว้าวว้าวว้าว เหล้าขาวจีน โอ้นี่ผัดอะไรฮะโอ้ผัด พริก โอ้ยนี่เหล้า โอ้เหล้าเหล้าเหล้าโอ้ นี่คืออะไร นี่โซนแบบ แอนโนแอล โอ้ เป็นโซนที่นอนไหม โซนที่นอนอยู่ไหนเมื่อกี้ เห็นว่า โอ้ น้ำอะโลเวล่าโอ้
จริงจัง เลยอันนี้รสของน้ำมันงาค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้นี่งานกระเป๋า โอ้
เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกนะครับหักขากันไปมานะครับใบเหลืองนะครับถ้าเกิดเหตุรุนแรงใบแดงได้ออกจากสนามไม่สามารถแข่งขันต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไม่ทำร้ายกันนะครับโอเคตามลำดับครับผู้แข่งขันหมายเลขเจ็ดจะเป็นคนจับฉลากนะครับคลาสสิกค็อกเทลที่จะทำการแข่งขันกันครับเรียนเชิญคุณบีมครับ โอเคและคลาสสิกค็อกเทลที่ทั้งคู่จะต้องแข่งขันกันในโจทย์ Battle Speed Challenge นะครับผมอ่านชื่อแล้วยืนเฉยๆไม่จับอุปกรณ์ใดๆไม่เดินไปไหนนะครับมองได้ด้วยสายตาเท่านั้นนะครับก่อนที่เราจะให้เวลาในการเริ่มการแข่งขันครับและคลาสสิกค็อกเทลของทั้งคู่ได้แก่
แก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 
โอ้ คุ้นๆคล้ายๆตะกี้เลยนะครับและนี่คือคลาสสิกค็อกเทลที่ชื่อว่า El Diablo นะครับผม
โอ้
El Diablo นะครับ
เนื้อดีกว่าอ๋อ
โอเค อ่ะมองรอบๆได้นะครับห้ามเดินห้ามยุกยิกนะครับ
โอ้ โอ้ นี่อยากหั่นนั้นตรงนี้ อือหือ
พร้อมหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับการแข่งขันในโจทย์
อืม ไป
Battle Speed Challenge รอบที่สี่นะครับคุณบีมและคุณบาส El Diablo หกนาทีจับเวลาครับ
ไป
เครื่องกรองน้ำมันค่ะแวะดูก่อนได้ค่ะ
อืม อืม เฮ้ยเชฟอามา
แต่จะบอกว่าเชฟรีบเรียกไปเค้กไม่ได้ฮะ
ชิมทีละชั้น ชิมทีละชั้นไม่ได้ต้องกิน
ไม่ต้องต้องกินไปเลย
ไปเลย
ครับ
นะคะ
อร่อยปะ ขอบคุณมากครับ
ใครยังไม่ได้ช้อนไหมคะ
เห็นล่ำๆกระโหลกกะลาแบบนี้นะฮะ ผมทำกับผมทำขนมอร่อยนะครับอร่อยกว่าอาหารอีกครับ แต่แค่ไม่ค่อยมีใครให้ทำเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ไม่ต้องมามองตาปิบๆก้อนนี้ของผมค่ะมีคนจองมีคนจอง ผมจะเอากลับบ้านมีคนจองไว้ไม่ต้องมามอง
เชฟอาเชฟอา
โอ้โห นั่นของทีมงานของเรานั่นของเรา
โอ้อันนี้ของเราเนาะ
อันนี้ของฮะ มีสูตรให้ไหม
มีสูตรให้ไหม
มีมีครับแต่ว่าต้องขอข้อมูลจากหลังบ้านจากทีมงานมีมันเป็นมันเป็นข้อมูลที่ผมส่งให้ทางทีมงานหลังบ้านผมครับเพจ เอฟ เอฟ ที ใช่ไหมครับ ขอคุณดาวขอคุณดาว คุณดาวลูกค้าขอสูตรต้องทำไงครับ คุณดาวครับ ลูกค้าขอสูตรต้องทำยังไงครับ
ลูกค้าขอสูตร ขอสูตรอาหารขอสูตรเค้ก
โอ้จะ เออแล้วลูกค้า
ทำไมแบบมีเศษอาหารเนี่ย เฮ้ยที่นอนปูแห้งโอ้มีแข่งขันเชฟด้วย โอ้ Thailand Best Chef
อันนี้คือขนมหวานของของเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ
Table
น่าทานมากค่ะ
นี่เชฟรายการเชฟ อะไร ที่
นี่นะคะของทีมนี้นะคะ
โอ้
เมน เมนจะเป็นแซลมอนนะคะ เป็นแซลมอน
โอ้ว้าวโอ้
ปลาแซลมอนนุ่มละมุนค่ะ ถูกเตรียมอย่างพิถีพิถันพร้อมกับมูสสมุนไพรกุ้ง creamy และผักชีหอม คู่กับหมึกดอกไม้สดและเนื้อปู ไข่ปลาอิคุระหมักยูสุนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าดองค่ะ เพื่อความสดชื่น มีเส้นอุด้ง homemade ด้วยนะคะ ในน้ำซุปข้าวซอยเข้มข้นเนื้อละมุนแค่อ่านปุ๊บก็คือหิวแล้ว
โอ้เครื่องดูดฝุ่น ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ เนี่ยพีลี่พีลิ่งเจอละ อืมถังขยะ ขอบแยก
สวัสดีครับ
จ้า ผ้าขนหนูขอบแยกคืออะไรอะครับ
อะไรนะครับ
ผ้าขนหนูขอบแตกแยกเนี่ย
ขอบแตกยาก
แตกยากอ๋อแตกยาก
แตกยาก นี่ เออเอออันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อ อ๋อมันจะเย็บหลายๆชั้นมาครับ
คือถ้าสังเกตดูเนี่ย
ครับผม
ขอบมันจะมี double layer
อ๋อ
คือปกติเวลา ต้องเข้าใจก่อนว่าพวกโรงแรมเนี่ยเวลามันส่งซักอะเครื่องปั่น เครื่องซักผ้าของโรงแรมกับเครื่องซักผ้าของบ้านมันไม่เหมือนกัน
ครับผม ไม่เหมือนกัน
ถ้าของบ้านมันปั่นโรงแรมมันปั่นเร็วกว่าห้าเท่าสิบเท่าอย่างเงี้ย มันปั่นแรงมากเนี่ย ขอบผ้าเช็ดตัวจะแตก
อ๋อ
ถ้าเรายัดเข้าเครื่องบ้านไม่เป็นไร พอเรายัดเข้าเครื่องโรงแรมมันมีประเด็น อ่า เราก็เลยทำขอบที่แข็งแรงเป็นพิเศษสำหรับโรงแรมโดยเฉพาะครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่า
อันนี้อาจจะของบ้านจะไม่ค่อยรู้เรื่องกัน เพราะว่าบ้านเขาใส่เครื่องบ้านมันไม่แตก
ครับ โอเค
แต่พอเข้าโรงแรมมันแตก
ครับผม
ครับ
ดีครับ
ผ้าเช็ดตัวสำหรับโรงแรมเท่านั้นครับ
อืมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ กี่บาทแล้วเนี่ย จ้ะโอเค นะ จุดขุนลิ้นอ่ะ อ่ะ โอมาโอมา ก็นี่ไงดูที่นอนแล้วก็ไปละครับ
ไม่ซื้อแล้ว ทำไมชอบดูของที่ซื้อไปแล้วอย่าอยู่กับอดีตใช่ไหม
โอเคเราอยู่เกาหลีเหรอ
มาแล้วจะซื้อใหม่เหรอไม่ใช่
อืม นี่ไงมีผ้าคลุมให้
เปิดดีกว่า
ป่ะ อ่ะ อืม ใช่ นี่ เมสเตอร์ นี่ไง Hotel Eco เสื้อเชฟเสื้อผ้า อ๋อ ครับ
แล้วเนี่ยพี่เจนไงเนี่ย
ไป เราก็ไปแล้วไงถ้าพี่เจนไม่มาก็ ไป ฮะ อืม
มันออกข้างนอกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อืมถ้าเป็นในหมู่บ้านก็โอเคนะ
对啊。
ขี่
มาแข่งขันทำอาหาร
ก็คล้ายๆนั่นไงงาน
เหมือนเราเคยมาปะ
ไม่มา
เป็น
มามาที่ศูนย์ไอ้นั่นเมืองทองอ่ะ
ใช่อย่างเงี้ย
ไม่เคย
ต่างใคร
ไม่เคย
เคย
เคยเคยที่เมืองทองอะเคย
ที่อย่างเงี้ยก็เคยที่เขามีแข่งขันทำอาหารกันเนี่ยเคยถ่ายสวยๆ